อันนี้เป็นก้อยหอยเด้อจ้ะก้อยหอยที่แบบว่าเขาเจ้าเอามาฝากเด้อจ้ะ อันนี้หอยเชอรี่จ้ะอันนี้หอยเชอรี่นะจ๊ะ ก้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก้อยแบบบ้านๆเฮานี่นะจ้ะแบบส้มๆเลยจ้ะ คิดอยากเนาะก็เลยแบบว่า อยากกินก้อยหอยเชอรี่เนาะ น้ำขึ้นสูงเลยก็เลยได้กิน ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าหอยเพิ่นหลายเนาะจ้ะเขาเจ้าก็เลยเอามาฝาก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เอาหอยเชอรี่มาฝากจ้า ให้เบิ่งแบบว่า อันนี้ กินบ่หมดดอกจ้ะแต่ว่าแบ่งเนาะ แบ่งกิน แบ่งกินคือว่าใช้ช้อนกลางเอาในการกินมันยังสิง่ายเนาะ อันนี้ปรุงเทื่อเดียวผ่าน รสสิบ่ จัดจ้านปานใด เอาแบบพอดีพอดีเนาะ ผักก็จะมีแบบว่าถั่วถั่วมะถั่วมีมะแตงแล้วก็มีมะเขือมะเขือจะอยู่ข้างล่างมะแตงนะจ๊ะแล้วก็มีข้าวข้าวสวยจ้ะอันนี้ อันนี้เป็นข้าวสวยจ้ะข้าวสวยที่แบบว่า อันนี้จ้ะอันนี้คลุกไว้แล้ว อันนี้เตรียมสิกินแล้วจ้า เตรียมสิกินแล้วจ้าเมนูง่ายๆจ้ะมื้อนี้เมนูแบบเดียวเลยเนาะอย่างเดียวเลยจ้ะ ง่ายๆจ้ะ คนให้แบบว่าเออน้ำปลาแดกมันเข้าเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีแบบว่าเกลือชูรส แล้วก็จะมีปลาแดกปลาแดกเนี่ยค่ะเป็นปลาแดกต้มด้วยจ้ะที่แบบว่า ต้มเองแล้วก็แบบว่า กรองไว้ใส่ใส่ขวดโหลไว้เนาะจ้ะต้นหอมผักชีแล้วก็ใส่ผักเออ ใส่อัน หัวจิเคอร์พร้อมจ้ะอันนี้จะใส่หัวจิเคอร์นำจ้ะ ก้อยแบบบ้านๆแบบว่าง่ายๆเลยจ้า เครื่องปรุงก่อนง่ายๆเนาะง่ายๆตามแบบฉบับบ้านเฮามีเกลือชูรสรส ปลาแดก แค่นั้นละจ้ะแล้วก็บีบมะนาวให้มันแบบว่าส้มๆแต่ว่าบ่ใส่ บ่ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะแต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำปลา กินก็สิหยิบกินแบบนี้เลยจ้ะ กรอบๆแบบนี้เลยจ้ะให้เบิ่งเนื้อเด้งๆอันนี้เขาเจ้าเอามาสดๆใหม่ๆเลยเลยจ้ะ อืมกรอบกรอบแข็งครับ แซ่บเลยจ้ะ ข้าวเหนียวจ้ำฮ้อนๆด้วยเนาะ แซ่บ แซ่บแล้วก็เป็นแบบว่า อันนี้เลยจ้ะ เข้ากันดีดี กินกับมะถั่ว กับมะแตง มะแตงที่แบบว่าซื้อมา แล้วก็จะมีมะเขืออยู่ข้างล่าง มะเขืออยู่ข้างล่างเนาะ โปะไว้ ผักหลายหลายจ้ะ อันนี้จะเป็นข้าวสวย มื้อนี้กินข้าวสวยจ้า กินแค่นี้พอจ้า มามาจ้า แซ่บๆนำกันจ้า